เอาแล้วใครวาง
ไปหมู่
มึงฆ่า
ปลิงปลิง
สวัสดีครับ วันนี้แก๊ง LukChinK ของเราจะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ยช่องของเราเนี่ยลงคลิปน้อยลงมากเลยนะครับ ผมขออภัยไปตรงนี้เลยนะครับ เราเนี่ยจะพยายามรีบลงคลิปให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ เชิญรับชมให้สนุกครับ
ปลิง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 
ขอใช้เหล็กได้ป่ะยังไม่มีเกาะเอ้ยมีนี่หว่ามีเกาะขอขอนะ
แต่ไอโต้เนี่ยเปิดกลัวเปิดแล้วแพ้ไอ้อะ
โอ้ย โอ้ยสัตว์ตอนนั้นมึงมีเม็ดมึงยังชนะกูไม่ได้เลย
ใช่เหรอวะ
ก็กูเป็นหมูที่มีปีกไอหมูไอหมูโง่ๆพวกนั้นมันเป็นลูกน้องกู
Yeah, boy.
กูยังไม่เห็นไอโต้เลยนะในในแมปอะ
เอ้ยก็กูบอกว่ากูมาหากูอะ เนี่ยอีกสิบห้าอันเนี่ยกูจะครบแล้วเนี่ยวัวเนี่ย
ไปหมู่
มึงฆ่ามึงฆ่ามาก็ได้นะ
เหี้ยตกลาวาไอ้สัตว์
ถ้ามึงฆ่ามาแล้วมึงโชคดีมันจะได้แบบหนังโคตรเยอะอะ แต่ส่วนใหญ่มันไม่ drop อะ
มันต้องนี่ไงมันต้องมี looting
เอองั้นเดี๋ยวกูไปถางพื้นที่ดีกว่าให้มันโล่งนิดหน่อยอะจะได้เอามาเอาพื้นเอาดินมาอุดอะ
มึงไปต่อดินเพิ่มดิทั้งนั้นอะทำ
มาถม เออก็
ขยายเกาะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวทำ
ใช่ไง
ใช่ต้องตัดอยู่แล้วแหละเพราะว่า
ปล่อยมันเปลืองไปดิเราไปขุดเพิ่มได้เราไปขุดเพิ่มได้ปล่อยมันเปลืองไปเลย
เดี๋ยวโดนด่า
ไม่เอาอะเหี้ยขุด
เฮ้ยกดนอนกันกดนอนกัน
กูยังไม่ถึงบ้านเลยใจเย็นๆ
ไม่กด
นอนดิ
ไอโต้นอนดิ
เออแต่ไม่คนอื่นจะได้ทำอะไรตอนเช้าไง ไอ้โต้ถ้ามึงทำฟาร์ม sugar cane มึงทำเป็นแบบอย่าทำ auto อะไม่ไม่รู้อะแต่กูทำกูทำ
ไม่ก็มันยังไม่มีนี่มันยังไม่มีนี่เลยมันยังไม่มีสมุด
ชูเฮนอ่ะ
มันไม่มีกระดาษไง
อืมอืมอืม
ถ้ามึง
มันทำสมุดไม่ได้
มึงไม่ต้องทำ auto นะเดี๋ยวกูเก็บให้ก็ได้ถ้าทำ auto ไม่คุ้มจริงๆอะ
ไม่กูไม่ได้ทำจากมอเตอร์เพราะมันใช้ใช้ของเยอะ
เออ
ถ้าดินเหลือจริงๆกูอยากวางแบบให้มันให้ตรงเนี้ยแม่งกลายเป็นเกาะแบบรวมกันทั้งหมดเลยอะ
อืม
ไม่เอา
เกาะ
กูอยากให้มันเป็นเกาะ
เท่เดียว
แล้วแบบมีแบบมึงเข้าใจว่ากูจะสร้างปราสาทตรงกลางอ่ะแล้วก็มีเกาะรอบ
Yeah, boy.
โคตรเท่อะ ทุกอย่างเป็นไปตามแผน
อืม
<laughs> มั้ง
เอาแล้วใครวางบล็อกตรงนี้อ่ะขอลองขอลองทุบบล็อกตรงนี้โอ้โห ไม่ต้องรอโตอีก
มันหนืดจังวะเดินบนมัดแม่งโคตรหนืดอะ
ไอ้ตรงนี้มี
บางทีก็ไม่ดื้ออะงงวะ
ก็มันเป็น
ๆเดี๋ยวกูค่อยไปหา
เอาก็มันเป็นดินเหนียวอ่ะ
ไม่แต่ ไม่รู้ดิแต่มันไม่ควรจะหนืดนะเว้ย
ควรหน่อยดิ
ดินเหนียวไม่หนืดมึงบ้าหรือเปล่าวะ
เออกูบ้า
เอ้ยเออย้ายฟาร์มเข้ามาทำแถวบ้านมาล่ะเพราะแถวบ้านเราแบบตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นปะ
ก็กูจะทำข้างฟาร์มเนี่ยข้างฟาร์ม
เออ
sugar cane
มาไปย้ายกันช่วยกันย้ายช่วยกันย้าย
Be our guest นี่ ทำไมคมยังวะ อ๋อกูตีเด็กตกตึกเนี่ยตายเนี่ย อยากได้ enchant แล้วอะ
งั้น
ไม่ใจเย็น
ก็ใจเย็นแล้วแค่บอกว่าอยากได้
<laughs>
โอเคได้มาอีก stack กับสิบเจ็ดอัน
เอ่อ bookshelf สิบห้าอันใช้กระดาษอันละสาม สามไม่ใช่สามใช้เก้าเก้าคูณสิบห้า ก็สิบสองเป็นร้อยแปด สิบสองร้อยสิบเจ็ด
ต้องคำนวณขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ผมเนื้อเลยเอ้ยกูฝากดิ ร้อยสิบเจ็ดร้อยยี่สิบ
เฉยเฉยเฉย
โอ้โห เลยเลยเลย
เฉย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 
เอ่อ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้า ต้องใช้กระดาษร้อยสามสิบห้าอันซึ่งต้องใช้ sugar cane ร้อยสามห้าก็ประมาณสอง stack
เอ้ยบ้านสวยว่ะ เอากระจกปะจะได้เผื่อแบบว่างๆไปขุดไฟมาให้
อะไรวะเสียงอะไรวะ
เอ้ยถ้าคือถ้าถ้าพวกคุณ
กูใช้กูใช้กูใช้กระจกกูใช้กระจกกูใช้กระจก
ถ้า ถ้าพวกมึงเจอเหล็กแล้วฝาก ขุดมาด้วยปะขาดแคลน
ขุดไม้มาเยอะมากอะ กูขุดไม้มาเยอะชิบหายอะ
ใช้หมดเลย
แล้วแบบไอ้โต้อะแม่งเอาไปทำเป็นบันไดหมดเลยเว้ยตอนนี้กูมีบันไดสี่แตกอะ
เอ้าฮะแล้วทำมาทำทำทำไมอ่ะ
เว้ย มันทำเกินไอ้เหี้ย
เออกูกดมาแล้วกูกลัวไม่พอ
เอาดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูขุดไม้มากี่แตกวะนั่นอะกูขุดกูขุดไม้มาแบบกี่แตกวะ โคตรเยอะอะไอ้เหี้ยไม่หายหมดเลย
ไอพี่ตบเด็ก
เฮ้ย
กูร้องไห้อะไรเงี้ยกูขุดไม้โคตรนานแม่งกลายเป็นบันไดหมดเลย
ก็ใช้บันไดในการสร้างหลังคาไง
โอ้ แล้วกูเอาบันไดใครมาสองแล้วแตกปะ
ไม่ดี
ตามนั้น
อ่าแคลไซต์ amethyst
โอ้โหไอ้โต้กูถามจริงคือสมมติถ้ากูคือสมมติว่าถ้าคนเราจะเข้าคือสมมติถ้าจะเข้าเกาะเฮียนี้คือกูต้องทำบัตรผ่านรอพอก่อนปะวะ กี่บาท
อะไรวะ
มึงไปนอนดิ
อ่ะได้ได้ได้
ไอ้เหี้ยเหมือนรปภอะ
ช่วยอย่างไอ้เหี้ย
<laughs> ยังวิ่งทั่วเลยสัตว์ <laughs>
โอ้โห
เว้ย เอาแบบตาย
เฮ้ยไอ้คานกูตีมึงทีเดียวอ่ะมึงมึงตีกูสองทีนะ
อ่ะมึงก็มาดิ
โอ้ย
มึงก็มาดิ
เอาเหี้ยกระดูกอยู่ไหนอะ
โอ้
ไอ้สัตว์แม่ง
เอออยู่ในตัวกูยี่สิบเก้าวันอันนี้ของกูเองนะ
โอ๊ยยังไม่ต้องมาพูดเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยชุดก่อนชุดก่อนเหล็กกับชุดก่อนนี่แหละไอ้ชุดก่อนไม่พูดเลย
ไปไป
แล้วกระดูกกูอยู่ไหนอะกูหากระดูกเยอะมากเลยนะ
เอ้า ก็ตีกูก่อนไหมก็กลางเองไหมก็กลางเองไหม
ยาวอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่กูกูนั่นอ่ะกูโดน skeleton ลุมยิงตอนนั้นอ่ะ
ไอ้ควาย
มึงกลางเองอ่ะไม่เกี่ยวกับกูอ่ะแม่งเดินมาตีกูเฉยเลย เนี่ยครับคุณผู้ชมทางบ้านจำไว้ ทำประตู Nether เลยปะจะไปเลยปะ
แบบ
ได้หมด
กูวางตรงนี้นะ furnace นะ
เอาที่ยิ่งใหญ่
ก็ furnace ไงตรง furnace ยิ่งใหญ่จ้ะ นี่ได้ละไป Nether เลยปะ
ไอ้โต้มึงยังไปเหี้ยไปของกันดิเอ้า
Yeah, boy.
ไอพีไอพีมันมีไฟแช็กเปล่า
กูมีกูมี กูอยู่ข้างในใน Nether มึงอะ
ไอบอลกูเจอในโลกนี้แล้ว
เฮ้ยตรงตรงกูขึ้นง่ายอะตรงกูขึ้นง่ายกูขึ้นไปเลยก็ได้เดี๋ยวขึ้นไปฟาร์มก่อน
ไปไหนไอบอล เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปหาเองก็ได้เพราะว่า มันจะได้ไม่ไปหนักพอมึงเลย
โอเคกูขึ้นมาละ
คัดที่เราค่อยทีหลัง not today
เฮ้ยเจอเจอ spawn blaze ละ โอ้โหแรงจังวะ blaze มันแรงจังวะ กูฆ่าสามตัวไม่ drop เลยนะ
อย่าพยายาม อย่าพยายามหากูเลยกูอยู่ในถ้ำนี่
เคเคได้ละอันหนึ่ง หมูจะพัง กลับก่อนดีกว่า กูได้ blaze rod มาสองอันอะ
เจอเพชรอีกแล้ว
เฮ้ยครบแล้วเหรอ
จบจบไปเฮียครับขวาครับดาบไปเลย
เฮ้ยมึงอย่าลืมเพชรให้ไอ้โต้ดิไอ้โต้มันยังใช้ก่อเหล็กอยู่เลย
เออไอโต้อันนี้กูให้หมดเลยยี่สิบเก้าเม็ดไอ้ยี่สิบสามเม็ดเอาไปหมดเลย
ไอ้ควาย
นอน
skeleton แม่งเดินตก
นอนนอน
เฮ้ยลืมเอาอาหารมา
เอาเอาเอา
ไปไปไปนอนบ้านนอนบ้านมีบ้านแล้ว
ไม่ใช้ string อย่างเดียวแล้วนี่หว่าเออมันใช้ string อย่างเดียว
ที่หลังทำฟาร์มสลามปะกูอยากทำมากเลยอ่ะ
ยังไม่เคยทำเลยฟาร์มสลามอะ
เออ
ไอ้โต้มึงลงทำใช่ปะถ้างั้นช่วยขุดเหล็กโคตรเยอะหน่อยจะทำแอนวิล
กูไม่ได้ลงทำ เพราะว่า อย่างนั้น
ลงใต้ดินมาทำหาเลย
bamboo นี่มี bamboo ปะ
เอออย่าลืมไปหา bamboo ด้วยมันจำเป็น craft scaffolding อ่ะสร้างโคตรง่ายไม่ก็ไปหา
เอ้า
happy ghast อะ แต่ก็ว่า scaffolding ดีกว่านะ
หาแครอทจากไหนวะ
ได้มากี่อันละ
ประมาณ
แล้วกูจะไปหาแครอทจากไหนอะ
เจ็ดอัน ฆ่าซอมบี้
หมู่บ้านไง ไม่ก็หมู่บ้าน
เอาสักกี่อันสักสิบอันพอไหม
ไม่เรารีบไปจบ ไม่รู้
ไอ้เหี้ยกูโดนเบสต่อยไอ้สัตว์ โอเคเดี๋ยวไปเก็บ Nether Wart ต่อ ได้นี่มาพอละ blaze rod ได้มาสิบสิบเอ็ดอัน
โอ้ยเหี้ย
โอเคกูทำฟาร์มม็อบเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
เย็ดเย็ดเย็ด
เฮีย มาว่ะคมว่ะคมว่ะ
ช็อตช็อตนี้ปอโต้คมไอ้เหี้ย
นี่ช็อตนี้ต้องลง TikTok นะ
เฮียมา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 
Bro is too nonchalant
ทัวร์ดิทัวร์ดิ ทัวร์ดิทัวร์ดิไอ้โต้มึงขึ้นมาดิพาพาทัวร์พาทัวร์
มาข้างล่างดิก็ลงมาข้างล่างดิ
เอาไม่ทัวร์หน่อยวะ ถังน้ำกูถังน้ำกูหายไปไหนวะ
จะรีบกลับเลยไหม หรือว่าหาของต่อ
กลับเลยไปมาทัวร์ฟาร์มดีกว่า ไอ้โต้นี้มึงทำเซอร์ไพรส์ใช่ปะ
ทัวร์ ทัวร์กันเลยทัวร์กันเลยเดี๋ยวกูนั่น
เห็นเงียบๆนี่คือแบบนิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ป่ะอันเนี้ย
อืม
ไหน
อยู่เนี่ยก็เนี่ยตรงนี้มันมี spawner อยู่เนี่ย
เนี่ย
เอาดีมันทำทำจริงดิ ดีป่ะ
ไอ้ที่ทำจริงทำดีดีมันมันทำแบบ
มึงคิดว่ามันพูดเล่นไงสัตว์
spawner แบบ
ฟังฟัง spawner แบบคลาสสิกเลยนะ
อ้าว
เออแต่มัน
ใช่ปะ
work เว้ยมัน work มันได้เวลเยอะ
มันมีมันมีอีกที่นึงด้วยนะแต่ว่าอีกที่นึงกูจำไม่ได้แล้วว่าอยู่ตรงไหน
ไกลไกลๆตรงนี้ใกล้ตรงนี้ใกล้
กูกลับมาแล้ว
แต่ว่า จะทำจะทำกี่ที่จะทำสองที่จะทำที่เดียว
ทำฟาร์มทำที่โซแซน
ที่เดียวพอที่เดียวพอ ใครมาแย่งกัน
ไหน
ตอนตอนนี้กูอยู่ไกลบ้านโคตรๆเลยเนี่ย
ไหนวะ
ลงมามึงเจอ
อยู่ข้างล่างอ่ะอยู่ข้างล่าง
กำลังลงไหนวะอยู่ไหนวะดูหน่อยดิ
เดี๋ยวกูไปเอาเดี๋ยวกูไปทำ
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวกูไปทำ pickaxe หินดีกว่า pickaxe เพชรแม่งเปลือง
ไหนอะ
ไปทำดาบ ให้ให้กูทำดาบหินมามาเผื่อป่ะ
ไกลปะ ดาบเอาดาบเหล็กดิ
เปลืองไอ้เหี้ยดาบหินไปเหอะไอ้เหี้ยตีแป๊บเดียวก็ตายละ
มันดูแม่งแม่งกูลืมสลับ
ถ้าแถวนี้ไม่มีหมู่บ้านเลยแต่กูเดิน
โอเค
วนรอบๆแล้วไม่มีเลย
แล้วแล้วผลไม้ที่กูปลูกวันแรกคือ Nether Wart โอเคเลย
เฮ้ย
ใช้กระจกหมดบ้านในการครับ ไอ้ขวด
อ๋อ
ใช่กูใช้ครับขวดหมดเลย
โอ้ยแสน
กูอยู่ข้างล่าง
แป๊บนึง ขอ เรียงขวดน้ำแป๊บ
มาเดี๋ยววิ่งขึ้นไปให้
เหี้ยมันเต็มหมดแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
ต้องขยายเกาะแล้วปะ
เหี้ยกูเจออันโคตรดีอะ Sweeping Edge สามดาบกู ต้องจัดต้องจัด
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปขุดแร่ก่อน
แบบนั้นอะ
ไอ้เหี้ยแม่งบ้านบ้านพวกเราแม่งอย่างสวยอ่ะจริงๆไอ้เหี้ย
ไม่ต้องชมครับไม่ต้องชมไม่ต้องชมครับ
โอ้ ดูดิไอ้เหี้ยแม่งแบบดีไซน์มี sugar cane มีป้อมยามมี what
What do you mean? What do you mean ป้อมยาม What do you mean ป้อมยาม
เฮ้ย
ยามปอโต้ มีอาหารป่ะพีท
ไม่มี
ตายแล้ว
ไม่หยิบมาสักอันเลยมีแต่มีแต่นั่นอะเนื้อดิบ
ไอ้เหี้ยตอนนั้นที่ไปล่าวัวกันใช้หมดแล้วเหรอไอ้โต้มีอาหารปะ
ไม่มี
อย่าให้กูต้องล่าเลยเว้ยเหี้ย
อืมแต่มีโปเตโต้อยู่สามเอ็ดอันอะให้เอาไปเผาปะ
ปลูกดิ
ปลูกมาแล้ว
I need carrot bro
เอ้ย trade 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 กับหมูดิ trade กับหมู trade กับหมู
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรเหมือนอะ
เอ้ยเอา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 ไม่ใช่นะ
พอใส่เกาะแล้วไม่เห็นแค่ปากอะ
โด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  เฮ้ยเอาโอ้โห
ลิงจักจัก
เอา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 
ออร่า ออร่าจัดเมื่อกี้
ตีไม่เข้า ตีไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำนี่อะไรทำนี่อะไร
ซึ่งนี่เป็นคลิปใหม่ที่เราอัดกันคนละวันกัน ทำให้เสียงอาจขาดหายเล็กน้อยก็ขออภัยด้วยนะครับ
คนรวมตัวมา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 
ตีเนอร์เลยเหรอ
รวมตัวทำไมไม่เอา
ไม่รวมตัวในบ้านรวมตัวในบ้าน
ไม่ตี ไม่ตี
มามาตีเนื้อดาก่อน เห็นปะ
บ้าหรือเปล่า
ไม่
ไปตีเลยวันนี้แหละ
ไม่ก็เดี๋ยวค่อยตีดิ เดี๋ยวค่อยตีวันอื่น
เออค่อยตีวันอื่น
ไม่
เดี๋ยวค่อย
วันวัน
หา
ตีพร้อม
วันนี้เราต้องโหดเว้ยวันนี้เราต้องโหดเว้ย
อาหารก่อน หาอาหารก่อนกูจะตายแล้วเนี่ย
หมดเลย
มีแอนวิลยัง ถ้าไม่มีกูจะครับ
ค้ามาเลยก็ได้
ครับเลยครับเลย
เดี๋ยวขอลงไปนี่ก่อน
ใช้บล็อกสามอันเลยเหรอ
ลงท่าแป๊บหนึ่ง โอ้ย เอาจัดเอาจัด
มันคืออะไรวะ
ก็ตีตีแกเนี่ย
ตีแก๊สตบแก๊ส
ทำร้ายสัตว์นรกนั่นเนี่ย
ต้องกลัวไหมเนี่ย
สั่นเลย
อืม
อ่า made by อะไร
Made by Porto โกโก้ใหญ่
มาละวัยรุ่น
เอ๊ะ
อยากได้ Ender Pearl
เอ้ยเผยโยนดาบ โอ้โห โอ้โห เสียง เสียง เสียง
กูต้องการ Fortune สาม
โอ้ my god bro
ไป Nether Fortress กันปะนี่อ่ะ ไม่ทันละ มาถึงละ
ได้
เออหนึ่งเออเดี๋ยวทำอันนี้ให้ทำทำฟาร์ม spawner ให้อีกที่หนึ่งเอสนะ
อ่า
กูต้องอีสิ่งแรกที่กูจะทำคือ enchant ดาบไม่ก็เบ็ดเพราะว่าจะ enchant เบ็ดเพราะว่าถ้า enchant เบ็ดตกปลาไปแล้วมันก็จะได้เป็น
ไม่ค่อยดีเลย
ถูกต้อง
หายากว่ะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปฆ่าหมูให้
เดี๋ยวกูไป enchant ไปให้เต็มแล้วก็เดี๋ยวใช้การเดินทาง Nether เอาก็คือเดี๋ยวกูออกเดินทางตามหา biome savanna แล้วก็พอเจอปุ๊บก็เดี๋ยวกูไป Nether แล้วก็สร้างประตู portal
โอเค กูถึงบ้านละ
ทำไฟปกติครับ
เฮ้ย ได้ fortune สามมา
ดี
ไปไปหาแร่กัน เดินมาตั้งเยอะยังไม่เจอเพชรเลยเนี่ย
ไม่เห็นกูไม่รู้เลยว่าจะไป
เฮ้ย เจอเพชรละ ได้เพชรมาสามสิบสี่อันละ
เออไม่ไอเหี้ยแม่งแบบกูแบบกู
ก็ไม่เจอ
enchant คือ enchant กูมันตันที่แบบตันที่ efficiency สามแบบเนี้ยมันตันแค่นั้นจริงๆกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยท้อ
กู enchant เออกู enchant มา
อะไรมึง <laughs> โดนตีแล้วร้องไห้อ่ะ
ตกใจ กูอุตส่าห์คิดว่าหนีพ้นแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อยู่อยู่ในตัวไอ้โตใช่กู
อะไรของมันวะ
แล้วมึงจะหนีกูทำไมแล้วมึงจะหนีกูทำไมถ้ามันอยู่ในโตโต้มึงจะหนีกูทำไม
ฮะยังจะมาโทษกูอีก
มึงจะว่ายตามกูทำไมกูจะไปออกล่าวันพีช
งั้นกูก็จะไม่ออกแล้ววันพีชไง วันพีชอยู่ข้างหน้ากูเนี่ยไอ้เหี้ย เนี่ยวันพีชกูอยู่เนี่ย
เออมึงจะตีกูทำไมแล้วมึงจะตีกูทำไม
มันมันก็วันพีชกูอยู่นี่ไงกูกูจะเป็นราชาโจรสลัดกูต้องตีราชาโจรสลัดกันดิ
ไม่ไหวแล้ว
เฉยแอคเฉยแอคเฉย
เออ
ทำอะไรเนี่ย
กูจะออกไปหา อาร์มาดิโล
มึงซ่อมฟาร์มซอมบี้ยัง
ซ่อมแล้วใช้ได้เลย
จะไปใช้ไหน
โอเคงั้นกูขออนุญาตลงไป
กูว่าอยู่ข้างล่างเนี่ยรอน
เดี๋ยวกูตกแต่งเดี๋ยวกูตกแต่งบ้านให้
ใช่เหรอ
อืม
เอากูขาดเวลเดียวเองเอ้ยขอก่อนได้ไหม
เอาเอาไปฟาร์มไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอร้องจะถึงบ้านแล้ว เฮ้ยอย่าอย่า
Hello there.
มึงจะฆ่ากันทำไมวะ
กูยืน เอฟเค เลยได้ปะ ยืน เอฟ เค เลยได้ปะ
งั้นกูเหลือหนึ่งไอ้สัส
ฟอร์จูนสามสวยเออเออเออ
กูมาแล้ว
เหี้ยบักบักบักเหี้ยบัก
เฮ้ย
เฮ้ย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  โดนโดนเก้งตี
<laughs> กูพูดให้อ่ะ
เออในสุกร์เช้าไอ้เหี้ย
ปลาปักเป้า ปลาปักเป้า สวนเต็มสิบเท่าไหร่ yes
มึงเหยียบฟาร์มกู
เฮ้ยไปตีนาราก้อนกันไปไปไป
กูต้องการดาบ
ไม่ต้องมีดาบก็ได้เอามือตีก็ได้
ดู อ่าดาบดาบไอทีมาทีไอทีดิดูดูดูอันนี้อันนี้อันนี้ฟ้าประทานพรนะดูนะดูนะ
อืมอืม
ดูดูไอบอลไอบอล ดูดูดูอันนี้ให้ดาบนะ
อืมอืม
อ่า
โอ้
<laughs>
มึงสู้กูเหรอ เดี๋ยวกูหาวาร์ปฟอเรสก่อน
ทีเอาดีปะวะทีทีอยากวิ่งอ่ะ
มันคิมสัน
เอาดีปะ
ไอไอบอลไอบอลไอบอลอ่ะมึงมีธนูวะ ไอ้บอล
อะไร
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมานี่มานี่
เอาเลยว้าวเอาเลย
โอ้ my fucking god
เอ้ย
แล้วมันมาตีกูอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาตีกูอ่ะ
ทำไมมาหากูมา หากูอะ ทำไมมาหากูอะทำไมมาหากูอะ
เอาเอามาตีกูเอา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 
Bro, what the fuck, bro? Bro, what the hell?
ไอ้เหี้ยฝันไหล Nether ไอ้เหี้ยฝันไหล Nether ไอ้สัตว์
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้น
เอา
Ah,
มาขึ้นมา
ชิบหายกูโดนลุมไอ้เหี้ยไม่เป็นไรกูกลับบ้านไอ้เหี้ยกลับบ้านนอน
bro, I'm about to die. I'm about to die.
กลับบ้านนอนกลับบ้าน นอนกลับบ้านนอน
Oh my fucking god.
กลับบ้านนอน กลับบ้านนอนกูไปแล้วจูไปแล้วจู
อยากได้เวล
มากลับมากลับมาแล้วบ้องกลับมาแล้วบ้องอ่ะ
โอ้โหเหี้ยไอ้สัตว์แล้วใครมันตีวะไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไมทำไมบ้านไฟไหม้อะ
ฮะ
Wait a minute. อ๋อมันตีกูไอ้เหี้ย กูมีดาบหินกูมีดาบหินกูมีดาบหิน
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ชิบไปชิบไปชิบไป
ตายกูตาย
อืม ไม่เท่าไหร่
ไอ้ชีวิตกูหายหมดเลย
เฮ้ย
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยแล้วกูหากู
เฮ้ยบ้านไฟไหม้อ่ะ
บอก
เฮ้ย
กูไม่รู้
เอ้ากอกกูอะตัวกูตัวกูไปไหนเอาเอา
เฮ้ยบ้านไฟไหม้ไงบ้านไฟ ทำไมบ้านไฟไหม้เฮ้ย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 
Wow, what the fuck?
Bro what the hell?
เอ้ยอันนี้ไม่ตลกใหญ่ใหญ่เฮ้ยอะไร
เดี๋ยว
ไม่ทำไมบ้านไฟไหม้ทำไมบ้านไฟไหม้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูไม่รู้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 กู
เอ้า
กลับไงไอ้เหี้ยแม่งดักหน้าประตูเนี่ยกลับไงเนี่ย
ไม่รู้กูจะไม่รู้ Bro, it was the worst. ไอ้เหี้ยมันใส่กรอบเพชรมันใส่กรอบเพชรไอ้สัตว์มันใส่กรอบเพชร มันใส่กรอบ
โอ้โห โอ้โหโอ้
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยมาใส่กอเพชรมาใส่กอเพชรไอ้สัตว์
อ้าวตายอันน่า
โอ้
ใครมันไปไอ้บอลเอ้ย
เฮ้ยมึง
อะไร
ไอ้บอลไอ้เวน
อีไอ้สัตว์
แล้วทำให้กู กูเสียเบ็ดตกปลาเลยเบ็ดตกปลากูอ่ะมีใครมีเบ็ด
อีไอ้
อะไรยังกูยังไม่ทำอะไรเลยกู
ตกปลากูวะ มีใครมีเบ็ดตกปลาเฮ้ยแล้วใครมันตีกูหาทำไมเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่มีคน ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้ยเสีย เอ้ยอยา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 จะตายตาย
ไอ้เหี้ยแล้วใครเอาเบ็ดเอาเบ็ดตกปลากูหายเลยรักเอาไปซีสามเลยนะเว้ย
กูยังไม่ทำอะไรเลย
ไอ้เวนไอ้เหี้ย
แต่กูหลบก่อนแต่กูโดนตบ
เกาะกูหายไปไหนอะเอา ไอ้เหี้ยวันล้างเผ่าพันธุ์ไอ้สัตว์
ใครมันไอ้บอลเอ้ยใครมันท้าไอ้บอลให้ตีวะ
ไอ้สัตว์อีเว้ย
ใครบอกไอ้ตีเลยเอาเลยเอาเลยอ่ะไอ้บอล
อะไร
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมานี่มานี่
เอาเลยว้าวเอาเลย
ไอ้เหี้ยหลังไอ้บ้านกูแม่งซันรูฟเลยเหี้ย มึงดูมึงมึงมาดูบ้านกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบ้านมัน
กลายเป็น
มันโดนลาวามันไหม้อ่ะ
เปิดเปิดหลังคาบ้านเปิดหลังคา
เหี้ย
บ้านเปิดประทุนไอ้เหี้ย
เหี้ยเปิดประทุนด้วย แล้วกูคราฟไม่ได้เนี่ยเสื้อเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่กูเขียนหน้าบ้านว่าปิดประทุนอยู่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันมีตัวเข้ามาอีก
ไอ้เหี้ยกูเจออีกแล้วไอ้สัตว์ฝันร้ายลงทานนี่อ่ะซอมบี้เด็กไม่ซอมอันนี้ซอม
เฮ้ย กูขาผิดกูขาผิดกูขาโผล่มาทำไมวะ ไอ้เพชรไม่ตึงวะมีใครมีเพชรไม่ตึงไหม
เชี่ยครับของเพชร what
โอ้ what the fuck
เคเขียนละไม่รับหมูพม่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
Bro, what the hell?
เออเกาะกูเกาะกูเอามา
นี่นี่ไงกูเจอของกูแล้ว
เสื้อ
ไม่รู้
ไม่ต้องมาเหลี่ยมกูไอสัตว์
จริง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 
อ่าโอเคเจอละเจอละแม่ง
ถ่ายผ่านละ
drop อยู่อีกศพนี่
ก็กูไม่รู้มันจะตีพวกมึงอ่ะ <laughs> กูแค่ตอนแรกจะฟาร์มเวลเฉย
อันนี้ไม่น่าเรียกฟังด้วยอันนี้จะเรียกค่าล้างเผ่าพันธุ์
ศึกคนชนหมูไอ้เหี้ย
เฮ้ยหัวหัวไอ้เหี้ยกู
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
combo ไอ้บอลได้หัว
Spooky scary skibidi
หัวอะไรหัวควร อ่า
เฮ้ยกูมีกูจัด
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้ยตายโง่หมดทั้งคู่เลยไอ้สัตว์
ตายโง่เหี้ยอะไรทำไมจู่ๆกูได้เอฟเฟกต์อะไรไม่รู้อะ
ก็ Wither ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอแล้ว Wither มันเกิดหลังกูอะกูไม่กูไม่เห็น
ก็มันวิ่งตามหลังมึงมัน
ทำไมทำไมบ้านไฟไหม้อีกแล้ววะ
มันวิ่งตามหลังมึงมันแบบปริงเลยอ่ะไอสัตว์
ลิงเก็บของ
อย่าให้เบสมันตีเดี๋ยวมันติดเดี๋ยวอุปกรณ์มันติดไฟ
เอ็กซ์ตร้าไอ้เหี้ย
ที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 เออเก็บของไว้กูด้วย
ของมึงอยู่เนี่ย
เข้ามาในเถอะ
โดยเฉพาะ ไม่โดยโดยเฉพาะอันนี้โดยเฉพาะเบ็ดตกปลา
ของเก่งหน่อยไอทีของเก่งหน่อยของจริง
กูขอ
Bro what the fuck <laughs> Bro what the fuck
มัน มันมัน
<laughs> โห
อืม
ไอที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 ช่วยกูที
นี่ของจริงไอสัตว์ของจริงของจริง เฮียไม่งกูแบบไม่ไอเบสมันวางไฟไว้อะไม่กูจริงแล้วแบบชุดเกราะกูแม่งตกไฟหมดเลย
เหี้ยสร้างลงมือไอ้เหี้ย
ขึ้นไปได้ไงวะพนมเปญ
กูขอพนมมือให้พวกมึงเล่นกันดีๆหน่อยเถอะ
<laughs>
แล้วมึงให้กูมาเดียว
กูต้องฮิวตัวเอง
ไอ้เหี้ย
ไอ้บอลไปตีเหี้ยอะไรเนี่ย
ตอนนี้คือมีแค่คุกพอตอันนึง
เดี๋ยวพี่ชายสมองเน่าไปแล้วไอ้เหี้ย
กูดีใจมากที่แบบข้างกายกูเลี้ยงกูมีใครยังมีปลาปลาเผา
อย่าโยนเกมเลยหมดไฟกันไวที่หายเลยไปตีเนื้อก้อนกัน
ไม่ได้โยนไอ้เหี้ย
ตีได้กูไม่ได้กูไม่ได้หมดไฟกูไม่เคยหมดไฟเลย
ตั้งใจเล่นหน่อยดิ
อ่า กลับบ้านนอนกลับบ้านนอนกลับบ้านนอน
อะไร
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เอาเลยว้าวเอาเลย
ลิงลิงลิง